เวอร์จัด
ไม่เจอหน้ากัน
แต่มัน
ไม่มีใครให้ทะเลาะ
อารมณ์ดีวะเนี่ย
ไปไหนก็ไม่มีอะไรให้เกาะ นี่นี่ผมผมนี่ผมคนนี้บักซี่แบ็คโคเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยผิดโล นี่นี่ยูริเรือไรเนี่ย
ไอ้ยรอบนี้กูวิ่งหนีเขาได้วะเฟี้ยวว่ะ กูตึงขนาดนั้นเนี่ยกูเก่งนะเนี่ยเมื่อกี้กูเล่น บังฟ้าสอนวิชามาเมื่อกี้
โอ้โห stream นี่
ดูดูเขาเล่น
ping ไว้แม่
โอ้ยไม่ใครเป่าอะไรอ่ะ
ดูดูเขาเล่นปุ๊บแล้วลอกสเต็ปได้เลยป่ะพี่
กูดูบังฟ้าเปิดแชร์จอเมื่อกี้เลยอย่างตึงอ่ะ
อ๋อ
อาทิเน
อ่ะ
แบบก็ลอกส
ตไถอ่ะ
มัน
อาทิเนตไถแดงเล็กอ่ะ
เต็ปแป๊บเดียวเลยป่ะ
มันก็วิ่งปกติอ่ะมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรอ่ะ
โอ้พี่มันกูกูน่าจะอัดคลิปอ่ะกูเข้าใจแล้วกูเข้ามาในดิสเดียวก็รู้งี้อ่ะ
โอ้โห ใจเย็นๆครับ
อ่ะผมก็งงผมเล่นมาโครอะไรวะผมงงวะ
คนไหนคนไหน
สี่หนึ่งสองอ่ะ
คนไหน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 คนนี้เหรอ
คนนี้เหรอว่า
เห็นไปอยู่เลย
ไอ้เวอร์
ใช่ใช่ใช่
เออเห็น สี่หนึ่งสองอ่ะ
มามาลองเล่นกับผมมามาลองเล่นกับผมอ่ะ
เดี๋ยวผมเพิ่มเลยก่อน แป๊บนึงเหนื่อยมันเหนื่อยละ
เฮ้ยไอมอนมึงออกไปก่อนดิไอมอนไอ้อ้วน
เอ้ยไอมอนมึงออกไปก่อนดิไอมอนไออ้วน
มอนคือใครวะ
ไอเหี้ยมอน
จี ที เอ มอร์แกนเนี่ยนะ
นี่ชอบ
เอ้ยตึงนะเว้ยคนเนี้ยเล่นเก่ง สเต็ปเดินอ่ะเดิน W อ่ะไถหมุนไถอย่างตึงอ่ะ เล่นไงบ้างอยู่
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
เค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 
ฝันดีครับฝันดีครับ
เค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  ไปนอนก่อนนะ
ไอ้สัตว์กว่าจะเคลียร์มอนได้แม่ง
แค่จอแล้วแม่งเปลี่ยนแม่งโคตรกระชากอ่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดหลุดอีกแล้วเออเรา
เชียร์แล้ว
กูตาย
เชียร์แล้ว เชียร์แล้วขิง
โอ้ยยูริกูยังจะสู้ไม่ได้มึงไปเล่นกับเขาบ้าปะเนี่ย โอ้ยยูริ กูยังจะสู้ไม่ได้มึงไปเล่นกับเขาบ้า บางอันนึงผมดูมวยก่อนดูมวยก่อน
มันจะดู
เออดูมวยก่อน
ไหน
อะไรปราบปรามพวกกากให้ชื่ออย่างเท่อะ <laughs> เออกูต้องฆ่าแกได้ตัวหนึ่งอะมาหลับอะ
อ่า